สวัสดีครับมาถึงนัดที่ 2 ของกลุ่ม C โดยนัดนี้จะเป็นการเจอกันระหว่างโปแลนด์กับซาอุอาระเบีย ซึ่งจะเตะกันในวันที่ 26 พฤศจิกายน เวลา 20 นาฬิกาของบ้านเรา ที่สนาม Education City Stadium โดยข่าวๆทั้งสองทีมในตอนนี้ที่พอจะหามาได้ ทางด้านโปแลนด์ ทีมโปแลนด์ก็จะยังสนับสนุนโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้หลังจากที่เขาพลาดทำจุดโทษในเกม พบกับเม็กซิโกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยรวมแล้วเขาพอใจกับผลการแข่งขันเนื่องจากว่าหลังจากที่ซาอุสามารถเอาชนะอาร์เจนตินาไปได้ ซึ่งโอกาสที่จะเข้ารอบมันก็ยังดูไม่ออก มาดูข่าวๆทางด้านซาอุอาระเบียกันนิดหนึ่งยาเซอร์อัล ชารานีกองหลังชาวซาอุได้รับ เข้าการผ่าตัดเรียบร้อยหลังจากได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกับผู้รักษาประตูของตัวเองในเกมที่เอาชนะอาร์เจนตินามาได้ โดยซาอุอาระเบียกลายเป็นทีมแรกนอกยุโรปที่เอาชนะอาร์เจนตินาในฟุตบอลโลกได้นับตั้งแต่แคเมรูนเคยชนะไปในปี 1990 ด้วยชัยชนะ 2-1 สุดช็อก 3 ทีมสุดท้ายที่เอาชนะอาร์เจนตินาไปได้ในฟุตบอลโลกในการแข่งขันเยอรมันในปี 2014 และฝรั่งเศสในปี 2018 หรือไปถึงรอบชิงชนะเลิศโครเอเชียในปี 2018 ถึง Head to Head ระหว่างโปแลนด์กับซาอุเคยกระชับมิตรกันเมื่อปี 2006 โปแลนด์เอาชนะไปได้ 2-1 และเกมล่าสุดของโปแลนด์ก็เสมอกับเม็กซิโกมา 0-0 ก่อนหน้านั้นก็เอาชนะชิลีไปได้ 1-0 และฟุตบอลยุโรปก็ชนะเวลส์มาได้ 1-0 แพ้ฮอลแลนด์มา 2-0 แล้วก็แพ้เบลเยียมมา 0-1 ทางด้านซาอุผลงานล่าสุดก็คือชนะอาร์เจนตินามาได้ 2-1 ก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ 16 ก็แพ้โครเอเชียมา 0-1 ชนะเสมอกับปานามามา 1-1 และอุ่นเครื่องอีกครั้งกับไอร์แลนด์ก็ชนะไปได้ 1-0 ดูลักษณะนี้แล้วซาอุน่าจะฮึกเหิม โปแลนด์ก็ต้องการ อย่างน้อย 1 คะแนน ผมคาดว่าเกมนี้จะเสมอกันไปอีก 1-1 ลาวานคงจะแก้ตัวได้ในแมตช์นี้ครับผม สวัสดีครับ